สวัสดีครับลูกค้าของบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดทุกท่านนะครับวันนี้นะครับทางบริษัทจะมาแนะนำเครื่องพ่นฝอยละเอียด ULV AIROFOG U260 นะครับว่าตัวนี้นะครับ มีประสิทธิภาพในการกำจัดแมลงแล้วก็สามารถฆ่าเชื้อโรคและเหมาะที่จะใช้ในงาน สาธารณสุขอย่างไรนะครับก็ตัวนี้นะครับนำเข้ามาจากประเทศเยอรมันครับตัวแท้งเนี่ยนะครับมีความแข็งแรงทนทานตัวนี้ผลิตจากวัสดุชั้นดีนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นระบบใหม่ซึ่งถ้าเป็นระบบเก่านะครับเราจะเติมน้ำนะครับเราต้องเติมน้ำจากการแกะตรงนี้ แต่รุ่นใหม่พัฒนามาครับสามารถเติมน้ำจากตรงนี้ได้เลยครับ ตัวนี้ครับเทน้ำตรงนี้แล้วก็ ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายครับ เพียงแค่เติมน้ำลงไปในถังแล้วก็กดเปิดปึ้งเครื่องก็จะทำการสตาร์ทเลยครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ สามารถใช้งานพ่นได้ทั้งวันนะครับแล้วก็ละอองนะครับก็จะมีความละเอียดอยู่ น้อยกว่า30ไมครอนนะครับ ละอองไมครอนที่ดีที่สุดนะครับจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และจากที่หลายๆหน่วยงานวิจัยนะครับละอองที่ดีที่สุดควรจะอยู่ที่ประมาณ 16 ถึง 20 ไมครอนนะครับถ้าเล็กกว่านี้ จะทำให้ละอองเนี่ย ลอยขึ้นแต่ถ้าเยอะกว่านี้ทำให้ละอองเนี่ยลอยลงระยะที่ดีที่สุดก็คือประมาณที่ 20 ไมครอนนะครับเป็นระยะในการพ่นกำจัดแมลงฆ่าเชื้อโรคที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็ ละอองก็ได้มาตรฐานนะครับก็มีขนาดต่ำกว่า 30 ไมครอนนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีงวงช้าง ซึ่งทำการ สอดใส่ไปยัง สิ่งจุดต่างๆได้นะครับ รวมถึงมีสายสะพายด้วยนะครับ นี่ครับเราทำพ่นปึ๊บ เสร็จปั๊บก็เก็บ ใช้งานง่ายครับตัวนี้ก็จะเป็นสายครับทางบริษัทมันก็จะมีสายพ่วงให้ครับสามารถ พ่นได้ในพื้นที่ที่ไกลได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะไม่มี น้ำมันแล้วก็ไม่มี มลพิษนะครับวิธีการใช้งานครับเสียบปุ๊บครับกดเปิด เครื่องก็จะทำการติดนะครับแล้วก็ ตัวเครื่องก็ใช้งานได้ 3-5 ปีนะครับถ้าดูแลรักษาดีๆก็ใช้ได้ถึง10 ปีนะครับแล้วก็ตัวเครื่องก็มีความแข็งแรงทนทานมีสายสะพายให้แล้วก็ เหมาะที่จะใช้ในสาธารณสุขของทางราชการมากเลยนะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับทางราชการเนี่ยทางเขตกทมนะครับเขาต้องอยากได้เครื่องที่มีขนาดเล็ก ไม่มีมลภาวะ แล้วก็ถือง่ายแล้วก็ไม่มีกลิ่นน้ำมัน แล้วก็ทำให้ผู้คนเนี่ยไม่แตกตื่นเวลาพ่นนะครับก็เพราะว่าเครื่องนี้ก็เป็นโจทย์ที่สามารถตอบโจทย์กทมได้เลยนะครับก็ทาง50 เขตก็ อยากให้พิจารณาใช้เครื่องนี้พ่นในการกำจัดแมลงครับเสียบปลั๊กแล้วก็ทำการพ่นได้เลยปลั๊กก็จะมีสายพ่วงให้นะครับสายพ่วงก็ยาวถึง 30-50 เมตรเลยครับก็สามารถเสียบปลั๊กกับทาง เครื่องปั่นไฟก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ทางไฟของบ้านลูกค้าได้นะครับแล้วเพียงก็เสียบปลั๊กแล้วก็เดินพ่น สัก 5-10 นาทีก็ทั่วบ้านแล้วครับแล้วก็เราก็ออกมาแล้วก็ไปพ่นบ้านต่อไปก็ไม่มีมลพิษไม่มีเสียงแล้วก็ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมรวมถึงกำจัดแมลงฆ่าเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพมากเลยครับก็ วันนี้ทางบริษัท ENRICH FOGGER ก็ขอแนะนำเครื่องตัวนี้นะครับให้ทางราชการได้ใช้ในการด้านกำจัดแมลงนะครับ ขอบคุณครับ